ครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถตักขนาด สอง คิวนะฮะนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นมาแนะนำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะฮะจะเป็นรถตักของยี่ห้อ TCM นั่นเองตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับเป็น TCM รุ่น E แปดสี่ศูนย์ นั่นเองนะครับอ่าก็จะเป็นสายใช้งานง่ายสายดูแลง่ายเป็นหลักเลยนะครับท่านใดที่กำลังตามหารถใช้งานง่ายๆดูแลง่ายๆอะไรถูกๆเนี่ยตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนเพราะว่า TCM อย่างนี้เนี่ยลูกค้าครับเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยจะมีข้อดีมากๆเลยเพราะว่าเขาใช้งานเครื่องยนต์เนี่ยเหมือนกับเครื่องยนต์ของรถบรรทุกบ้านเรานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องอะไหล่การช่างสวิตเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยทำได้ง่ายและก็ราคาเนี่ยย่อมเยาแน่นอนนะครับแล้วก็สเปคของเขาตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับเขาจะมาพร้อมกับสเปคใบมีดดันแบบนี้นะครับอ่าเป็นสเปคใบมีดดันนะซึ่งถ้าเกิดท่านใดที่ดูแล้วชอบนะฮะสภาพตัวรถแต่ว่าไม่ได้ใช้ใบมีดดันเนี่ยก็สามารถบอกที่ร้านได้นะครับเพราะว่าเราสามารถเปลี่ยนเป็นบุ้งกีใหม่ใส่ให้ลูกค้าได้เลยนะครับก็จะเป็นบุ้งกีสองคิวตามต้นคลิปที่แจ้งไปนะครับแต่ว่าถ้าเกิดท่านใดที่ใช้เนี่ยบอกได้เลยว่าตอบโจทย์แน่นอนเพราะว่าเขาสามารถปรับทิศทางใบมีดเนี่ยได้หลากหลายแบบมากๆนะท่านใดที่เอาไปใช้งานถมที่ปรับที่ถมดินเนี่ยตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์มากๆนะครับนี่ไซส์สองคิวนะฮะอ่ายางนะฮะเป็นยางเบอร์ เจ็ดจุดห้า ยี่สิบห้า นะครับตัวนี้นะครับนี่อ่ะดูเครื่องยนต์กันในส่วนของเครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบนะครับลูกค้าครับแล้วก็เครื่องยนต์ของเขาเนี่ยจะใช้งานเป็น Isuzu นะฮะ หก บี จี หนึ่ง นั่นเองนะครับอ่าอะไรเนี่ยง่ายแน่นอนนะตัวนี้นะครับเครื่อง Isuzu นะครับประหยัดนะฮะตัวนี้นะครับ นี่หกสูบเทอร์โบนะครับ แห้งๆลีนๆสวยๆนะครับตัวนี้นะครับงามๆนะอ่าไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันนะครับนี่ TCM นะครับ หล่อนะครับใส่ใช้งานง่ายดูแลง่ายนะครับอ่ะอันนี้ฝั่งหัวฉีดนะครับชึบนี่นะครับ ครับ แห้งกริบบอกเลยนะครับจุดรั่วซึมนี่ไม่มีนะตัวนี้นะครับแล้วก็พวกเสียงเครื่องนะครับการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้นิ่มแน่นดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาในตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับผมนี่แขนเขินสวยหมดนะครับรอยร้าวรอยดำไม่มีนะครับอ่ะดูเกียร์กันหน่อยในส่วนของเกียร์อย่างที่บอกสายใช้งานง่ายนะฮะก็จะใช้งานเป็นเกียร์ torque นั่นเองนะครับนี่ให้ดูใกล้ๆนะครับ เกียร์ torque นะครับสภาพเกียร์ก็แห้งๆสวยๆนะลูกค้านี่จุดรั่วซึมไม่มีนะครับตัวนี้นะครับสายเสริมนี่สวยนะครับตัวนี้อ่าโอเคอ่ะเดี๋ยวเข้าไปในเก๋งกันลูกค้าครับแล้วก็เดี๋ยวมา test เกียร์กับปั๊มของเขากันนะครับนี่นะฮะสภาพภายในนะครับนี่หล่อๆสวยๆนะครับ นี่นะฮะงามๆนะครับโอเคขึ้นไปนั่งกันนะครับชึบ นี่นะฮะ feeling ก็จะประมาณนี้นะครับ control เนี่ยถ้าเกิดเราใช้งานเป็นบุ้งกี่นะลูกค้าครับเขาจะใช้งานเป็นระบบ control เดียวนะฮะก็คือขึ้นนะฮะลงนะครับแล้วก็ซ้ายขวาคว่ำหงายใบมีดแบบนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้ด้วยความที่เขาใช้งานเป็นรถใบมีดดันมาเนาะเขาจะมี control เสริมสำหรับงานผ่านดันในโดยเฉพาะอยู่ตรงนี้นะครับก็คือเราสามารถผลักขึ้นนะฮะสไลด์ซ้ายขวาแบบนี้ได้นะครับนี่สไลด์ซ้ายขวาได้นะครับบิดใบมีดแบบนี้ได้นะครับอ่าเพิ่มมานะฮะก็คืออย่างที่บอกไปนะฮะปรับทิศทางใบมีดได้หลากหลายแบบมากๆนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยเอียงอย่างนี้ได้ด้วยนะนี่นะฮะ โคตรคุ้มมาบอกเลยนะครับนี่นะฮะ อ่าท่านใดที่ได้ใช้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนดีมากๆนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวมาลองกดตัว test ปั๊มให้ดูนะครับนี่ นี่นะฮะกดตัวได้สบายๆชิวๆนะครับบอกเลยว่าแรงปั๊มเนี่ยเหลือๆนะลูกค้าครับนี่นะฮะอ่ากดตัวได้สบายๆนะอ่ะโอเคเดี๋ยวมาลอง test เกียร์กันต่อนะครับปั๊มก็ถือว่าแรงดีปกติ control ใช้งานได้ครบหมดนะครับตัวนี้อ่ะเริ่มเลยนะฮะเกียร์นะฮะจะมีทั้งหมดสี่เกียร์นะฮะตามนี้เลยนะครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่ม test เกียร์กันนะครับถอยหลังนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับนี่นะฮะเบรกดีนะครับอ่ะเดินหน้ากันบ้างนะครับนี่หนึ่งปื๊ดสอง สามปื๊ดสี่นะครับนี่นะฮะครบทุกเกียร์นะครับตัวนี้นะครับอ่าเบรกดีแต่ยังไม่หนำใจเดี๋ยวลากเกียร์สี่ให้ดูด้วยนะครับนี่นะฮะปื๊ด อ่าก็รอรอบไม่ต้องนานนะครับลูกค้าครับแป๊บเดียวมาเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะ อ่านุ่มๆนะครับเกียร์แรงรอบมาไวนะครับแล้วก็พวกชุด control ต่างๆของเขาเนี่ยก็ทำงานได้นิ่มนะฮะขับมาง่ายนะฮะเบาสบายมือดีปกติเลยนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นการพาชมนะฮะสภาพรอบคันสภาพเครื่องสภาพภายในแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะฮะของเจ้าตัว TCM E แปดสี่ศูนย์ คันนี้นะครับท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก TCM นะครับ E แปดสี่ศูนย์ คันนี้นะครับก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าที่ต่อเข้ามานะอาจจะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันเลยพร้อมกับวิดีโอตอนขับ test ทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะฮะได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีนะตัวนี้นะครับแล้วก็พวกแรงปั๊มเครื่องเกียร์ของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับก็ได้เกิดท่านใดที่กำลังตามหานะรถตักสองคิวนะฮะที่ได้เป็นสเปคใบมีดดำแบบนี้นะฮะแล้วก็เน้นการใช้งานง่ายการดูแลง่ายเป็นหลักเนี่ยบอกได้เลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับอ่าถ้าเกิดท่านใดสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ถ้าเกิดท่านใดที่เราชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ